Baik.
คุณธรรมลูกรักวงอภัย มีวินัยมาและนาจิตอาสา มาเป็นที่คุณธรรมที่ตั้งมา ไว้นำสลา กระดุงผู้ร้องเรียนคุณธรรมลูกรักวงอภัย มีวินัยมาและนาจิตอาสา มาเป็นที่คุณธรรมที่ตั้งมา ไว้นำสลากระดุงผู้ร้องเรียน ชาวกังรู้สามัญศาสนา สุปัญญาของเทพภาษา เป็นเนติของครูผู้ประชา สังคมดีสังคม บ้านโมโนเสโก
All the messenger in the prophet, driving now from the light of Allah, driving mankind from the darkness, bringing Rahmah to the whole world. All the messenger in the prophet, driving now from the light of Allah, driving mankind from the darkness, bringing Rahmah to the world.
Saya dua-dua ini dah. Hari ini kita ada จับฉลากชิงโชคนะฮะ
เดียครับผมให้เยมาเดนะครับเดียนะครับใส่ซองนะครับ
นายกบอกkita, dia tak tahu dia kata deh. Maka dia baru tahu, kita dia nak beli dah hadiah. Dia kata dia wi, ah duit deh, ah sebanyak lima puluh riyal deh. Sebagai cincuk masuk dalam ah cincuk kita pada hari ini. Maka apa tunggu พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับอย่ารีบกลับบ้านนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับให้ทุกคนกลับไปบ้านแล้วก็มีข้าวหรือหม้อกลับไปกินด้วยไปชิมด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับจับฉลากในช่วงท้ายนะครับ
Senang atau susah, ke lelaki pertama. Jika
ปลาชินจัง ปลาชินจัง
ปลาชิงจังแล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ ส่วนนาซิละเมาะนี่ก็จะเป็นอาหารทาง ต้นกำเนิดก็คือจะมาจากประเทศมาเลเซียรัฐกลันตัน ส่วนใหญ่แล้วชาวมาเลเซียก็จะกิน กันเป็นอาหารหลักของชาวมาเลเซียนะคะ คือจะเป็นอาหารเช้าของ ชาวประเทศมาเลเซียค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนั้นได้ติดตามข่าวสารทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านมูโนะนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองแม่บ้านทุกทุกท่านที่มาร่วมกันเติมเต็มนะคะกิจกรรมของโรงเรียนให้ความรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันเด็กแห่งชาติเป็นกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของรางวัลเพียบ อินชาอัลลอฮ์พ่อแม่ทุกๆคนจะได้รับ ความสนุกสนานและได้สิ่งกลับไปติดมือติดไม้ทุกคนแน่นอนเราพบกันเหลือเวลาอีกสองเดือนเราจะมาพบกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณลูกๆทุกคนขอให้ลูกทุกคนเดินเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบแล้วก็ไปรับอาหารกลางวันตามปกติได้เลยสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ